สรุปผลการดำเนินงาน ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอดอกคำใต้ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอดอกคำใต้ ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการ ตามแผนปฏิบัติการ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอดอกคำใต้ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีสมาชิกจำนวน สามพันหกสิบสาม คน เป็นชาย หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม คน เป็นหญิง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ คน ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หก โครงการประกอบด้วย หนึ่ง โครงการขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้ Coloring Space พื้นที่แห่งการเรียนรู้ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลการดำเนินงาน เด็ก เยาวชน และประชาชนจำนวน หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน ดำเนินการกิจกรรมปรับภูมิทัศน์ โดยติดตั้งป้ายแนะนำโซนต่างๆ ทั้งหมด เก้า โซน ปรับเปลี่ยนบริเวณมุมเด็กและเยาวชน ปรับเปลี่ยนภูมิทัศน์ภายในห้องเฉลิมพระเกียรติ และดำเนินการกิจกรรมการเรียนรู้ศูนย์การเรียนรู้ Coloring Space กิจกรรมแนะนำมุมต่างๆ กิจกรรมการเรียนรู้ตัดตุงไส้หมู กิจกรรมประดิษฐ์ดอกมะลิจากกระดาษทิชชู่ กิจกรรม ดี ไอ วาย ที่วางมือถือจากไม้ไอติม และกิจกรรมแบบทดสอบการเรียนรู้ผ่านสื่อออนไลน์เป็นต้น ผู้เข้าร่วมกิจกรรมโครงการขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้ Coloring Space ทั้ง สิบ กิจกรรม จำนวน หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน มีความพึงพอใจในระดับดีขึ้นไป ร้อยละ แปดสิบแปดจุดหกหนึ่ง สอง โครงการส่งเสริมการอ่านสืบสานคุณค่าสารานุกรมไทย ผลการดำเนินงาน นักศึกษา และประชาชนทั่วไป จำนวน หกสิบ คน กิจกรรม แบ่งเป็นฐานการเรียนรู้ ฐานที่หนึ่ง หรรษา สารานุกรมไทย ฐานที่สอง อ่านเป็นจับประเด็นได้ ฐานที่สาม ส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์ ผู้เข้าร่วมโครงการมีความพึงพอใจ อยู่ในระดับดีขึ้นไป เท่ากับร้อยละเก้าสิบห้า สาม โครงการอบรมพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านผ่านแหล่งเรียนรู้ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอดอกคำใต้ กิจกรรมต้นไม้พูดได้ ผลการดำเนินงาน นักศึกษา สกรอำเภอดอกคำใต้จำนวน ยี่สิบหก คน กิจกรรมแบ่งเป็นฐานการเรียนรู้ หนึ่ง กิจกรรมอบรมให้ความรู้นักศึกษา สกรอำเภอดอกคำใต้ สอง กิจกรรมการจัดแหล่งเรียนรู้ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอดอกคำใต้ ผู้เข้าร่วมโครงการมีความพึงพอใจในระดับดีขึ้นไป เท่ากับร้อยละ เก้าสิบสองจุดสาม สี่ โครงการห้องสมุดประชาชนออนไลน์ e-library ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สู่ชุมชนรักการอ่าน ผลการดำเนินงาน ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอดอกคำใต้ ออนไลน์ e-library มีสถิติผู้เข้าใช้บริการจำนวน หกพันสองร้อยเก้าสิบเก้า คน ห้า โครงการส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่สู่ชุมชนรักการอ่าน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดำเนินการ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านรถห้องสมุดเคลื่อนที่ รถโมบายส่งเสริมการอ่าน ลงพื้นที่ในเขตพื้นที่ อำเภอดอกคำใต้ กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน บ้านหนังสือชุมชน โดยห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอดอกคำใต้ ลงพื้นที่ บ้านหนังสือชุมชน ในเขตพื้นที่อำเภอดอกคำใต้ จำนวน สิบสอง แห่ง หก โครงการส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชุมชนชาวตลาด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้เข้ารับบริการชุมชนชาวตลาดจำนวน เจ็ดสิบ คน มีความพึงพอใจเท่ากับร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดหนึ่ง